ระบบการเล่นนะครับ สี่ สี่ สอง นะครับทรูแบงคอกครับกับระบบการเล่น สี่ สาม สาม ครับ
นัดที่สามอย่างเป็นทางการเป็น Friday Night นัดวันศุกร์ครับ ไปที่เฮเบตตี้ เฮเบตตี้แต่งบอลเจ้าแต่ผู้ตัดสินยังให้ครับเข้าพวกไปนิดนึงครับจังหวะนี้ของชัยวัฒน์คิดกันหน่อยครับซ้ายของทางเฮเบตตี้ เฮเบตตี้ง้างแล้วใส่ ลูกนี้ไปแล้วครับติดเครื่องจะแหวกสองอาจจะไปได้ต่อครับเฮเบตตี้แซงตัวที่สาม ได้ฝั่ง เฮเบตตี้เอาอีกสักทีหนึ่งครับแต่ว่าตรงตัวของปฏิวัติคำไหม
โอ้โหบอก
เอาตัวรอดไปได้ครับ สุพนันเตะทิ้งขึ้นบนมาโอ้โหแต่ลูกนี้จังหวะ จังหวะดอกสองนี่หนักไปหน่อยครับทศวรรษ
ดูตรงนี้ครับ โอ้โห
โอ้ ย
โอ้โห
ใบแดงครับ
ครับ
พีรพัฒน์ก็ต้องพยายามจัดการแต่งเข้าในสวยครับ แหวกเข้ามากึ่งยิงกึ่งผ่านเอ้าเสาสองยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูไม่มีธงด้วยนะครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้วครับสมุทรปราการซิตี้จากไดซึเกะซากาอิครับ
โอ้ประตูแรกของเขาเลยนะครับ
บอลจ่ายมาโอ้โหตัดแผงหลังครับเจริญศักดิ์ถึงเส้นหลังจ่าย cut back มาเอลิอันโดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ สองศูนย์ ครับโอ้โห
โอ้เน่งๆเลยครับตรงนี้
คราวนี้ครับจังหวะการโต้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไดซึเกะซากิต่อมาเอเลียโดกอซาก้าออกลูกนี้เจริญศักดิ์ได้เติมมีเวลาแล้วก็เลือกยิงไม่เหลือเลยครับ สามศูนย์ ครับ
โอ้โห
ประตูแรกมาก่อนครับวันเดอร์เจาะเข้าในวันเดอร์ยังฝืนมาต่อแตกอีกทีหนึ่งวันเดอร์เลี้ยงจากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งไปถึงเส้นหลังแล้วก็เปิดเข้ามาได้หรือเปล่าบงเอาแล้วครับโอ้เอาจนได้ครับความพยายามของวันเดอร์สุดๆเหมือนกันครับ